สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรก่อนจะออก ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยประจำวันที่ ประจำวันที่หนึ่งสิบหกทับ สี่ทับหกเจ็ด บนหก เราย้อนดูสองงวดเนาะ เลขที่ออกก็คือหกศูนย์สาม ล่างไปที่เจ็ดเก้า เราจะใช้เลขสามลงมา เดินหน้าสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง จืดต้องบวกต้องลบ จับคู่เลยก็คือ เอาที่สองสาม มาหาที่หกเจ็ดห้าตัดออกไป ก็คือสองห้า ไม่เอาสองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ด หลักร้อยเราเอาสาม หลักหน่วยนะคะ หน่วยมานี่ บวกสองเท่ากับ ห้า สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวก หนึ่ง เท่ากับหก ก็คือ สามสองหก ห้าสองหก หกสองหก จะประมาณนี้นะคะ เอาสี่ซุ่มคนไปใส่เลยก็ไม่ได้ลงมาบอก เลขที่ออกก็คือ ตัวนี้สองหก โอ้โห ตรงมากเลย ลืม โอ้ไก่ก็ <laughs> ห้องหัวไก่ม้วนเนาะ พูดนะ <laughs> ตอบมาเลขที่ออกก็คือ หก สอง หก ล่างไปที่เจ็ดแปด เหมือนเดิมเราใช้หกลงมา หก เดินหน้าหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดจวดลัดไว้ สองบวกหก หกแล้วเจ็ด แปด เจ็ด มาที่แปดเก้า หนึ่ง สอง แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง จะประมาณนี้ เลขที่ออกไปก็คือแปดหนึ่ง หลักร้อยของเราก็คือหก เจ็ดแปด แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไม่เข้า หกเจ็ดแปด เก้า ไม่เข้า มันไม่เข้า ไม่เข้าก็คือสี่โน่น เราจะใช้หลักพันเนาะลองดูอีกสูตร หลักพัน เราจะใช้หลักพันเนาะ พันบวกร้อยคูณสอง บวกสิบเท่ากับ x บวกสามบวกสี่ หลักร้อย สูตรหลักร้อย <laughs> หลักร้อยใหม่ก็คือ เจ็ด บวก หกสองครั้งก็คือสองบวกสองเจ็ดและแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง สี่ แปด ก็คือเอามันไม่ชนมันชนที่แปด ชนที่แปดแต่ <laughs> มันมาที่สี่ เราจะเอาที่หนึ่ง แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่งเห็นไหมเน้นตัวนี้เพราะอะไรมันชนที่แปด ชนกันที่แปด ต่อไปก็คือสี่แปดหนึ่ง ตรงเละเลย ต่อมาต่อมาต่อมาก็คือ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ ทำเหมือนเดิมสักหนึ่งลงมาเอาหนึ่งลงมาก็คือหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเอา เก้านะคะแล้วมันจะไปชนกับตัวไหน หกเจ็ดอีกเหรอ ศูนย์หนึ่งสองมันจะไม่มาเหรอศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง แปดบวกเก้า เราหาเลขเด่นเนาะ แปดบวกหนึ่งเป็น เก้าแปด ได้มาแล้วเก้าแปดตัวนี้แปดเก้า แปดเก้า แล้วแปดบวกเก้าเป็น แปดบวกเก้าเป็น เจ็ด แปด หกแปดตัดออกไป เป็นหกนะมันหน่วยเป็นหก แล้วศูนย์หนึ่งสองนี่ล่ะ เหมือนตึ๊บเว้นเลขเลขออกแล้วทำง่ายๆถ้าเลขไม่ออกโอ้ย แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองมาตัวนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เอาเอาที่ตามสูตรเนาะก็คือ แปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด จะประมาณนี้ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ หลักร้อยเราก็คือ สามบวกแปดบวกแปด หก เจ็ดแปดเก้า เก้าบวกสามเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นสอง สองแล้วสามสี่ห้าหกเป็นหก เก้าสองหก เอาตัวไหนชอบตัวนี้นะคะแปดหก แปดเจ็ดเอาไปที่เก้า แปดหก สองแปดหก สาม แปดหก ชอบเก้าก็จัดไปแต่เก้าเด่นที่สุดเลยนะคะ เก้าเป็นเลขเด่น จะประมาณนี้ ดูตัวไหนเราชอบก็จัดไปตัวนั้น หลักร้อยถ้าเราใช้หลักหน่วยก็คือหนึ่งบวก หนึ่งบวก สองแล้วกับสาม หนึ่งหนึ่งแล้วสองสามสี่ห้า บวกสี่ มาแล้วหกเจ็ดแปดเก้า ชนที่เก้าหลักร้อยนะคะ เก้าหลักร้อยเอาตัวนี้ ชนที่เก้าหลักร้อยก็คือตัวนี้ จัดไปสี่แต้มไม่ได้เอาลงมาด้วย ร้อนมากเลยอยู่บ้านภาคอีสานนครพนม ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น มันจะออกไหมนี่ตัวนี้นะคะ ตีกรอบไว้เลย แปดหกลองเก้าหก เก้าหกมา ถ้าเจ็ดมาก็คือตัวนี้ เขาว่าแปดดับนะคะ แต่เราไม่สนดับ นี่แค่สี่หางจัดไปเลยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า